I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับเซลล์อุ้มศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะวันนี้ค่ะจะพามาพบกับน้องเล็กสเปคแรงของเราค่ะมาพบกับรถประหยัดน้ำมันแห่งยุคนี้เลยก็ว่าได้นะคะกับรุ่น NISSAN MARCH 1.2V นะคะปี 2012 ค่ะรุ่นนี้นะคะอยากจะบอกว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะเป็นรถที่ใครหลายๆคนตามหากันนะคะเดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันนะคะว่าคันนี้เนี่ยจะสวยงามแค่ไหนเล็กกระทัดรัดเหมาะกับการใช้งานแบบไหนกันบ้างค่ะคันนี้นะคะอยากจะบอกว่าสีพิเศษเลยนานๆทีจะมีสีส้มเข้ามานะคะปกตินี่จะมีสีขาวสีดำนะแต่ว่าวันนี้เรามาสีพิเศษเลยสีส้มกันเลยทีเดียวนะคะมาพร้อมกับตัวครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยเลยนะคะตัวครอบไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมให้เลยนะคะถึงจะเป็นคันเล็กนะคะแต่คันนี้ก็จัดแม็กมาเรียบร้อยเลยนะคะแม็กลงตัวกับตัวรถมากๆเลยนะคะอยากจะบอกว่านานๆทีเนี่ยจะมีแบบนี้เข้ามานะคะต้องรีบจับจองกันแล้วค่ะด้านข้างของเขาค่ะตัวเบ้ามือจับของเขานะคะปกตินี่จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะแต่ว่าเขาก็ติดเป็นโครเมียมมาให้ด้วยค่ะมาดูที่ช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายของเขากันบ้างดีกว่าค่ะถึงจะเป็นรถคันเล็กนะคะแต่เขาก็มีช่องที่สามารถเก็บสัมภาระมาให้เยอะเหมือนกันค่ะช่องเก็บสัมภาระของเขานะคะแบ่งเป็น2ชั้นเลยค่ะชั้นบนนะคะก็สามารถที่จะวางของที่มีขนาดเล็กได้นะคะที่จะไม่หนักมากนะด้านล่างของเขาเนี่ยก็สามารถที่จะใส่ของถ้าเป็นกระเป๋าเนี่ยก็ได้ประมาณ 3-4 ใบเลยนะหรือถ้าใครค่ะ ไม่มีคนนั่งมาด้วยนะคะก็สามารถที่จะพับเบาะด้านท้ายลงเข้าไปด้วยนะคะก็จะเพิ่มที่เก็บสัมภาระได้เยอะขึ้นค่ะเบาะของเขาก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะและคอนโซลด้านหน้าของเขาค่ะก็จะเป็นสีดำเช่นกันนะคะพวงมาลัยของเขานะคะก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ power 3 ก้านมาให้เรียบร้อยเลยนะคะและมาดูสำหรับมีเดียของคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะคันนี้ค่ะมาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนขนาด 6 นิ้วนะคะที่เจ้าของเดิมเนี่ยเขาไปปรับเปลี่ยนมานะคะซึ่งสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะและก็จะมีนะคะสาย AUX นะคะที่จะสามารถเสียบฟังเพลงได้ด้วยนะคะสามารถเชื่อมบลูทูธอะไรทุกอย่างได้เลยนะคะระบบแอร์ของเขานะคะอยากจะบอกว่าแอร์คันนี้เย็นเจี๊ยบเลยนะคันนี้เย็นมากๆเลยนะคะ และเรื่องระบบความปลอดภัยค่ะของคันนี้นะคะมาพร้อมกับแอร์แบ็กให้2คู่หน้าเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นรถเล็กกระทัดรัดนะคะแต่ว่าให้ความปลอดภัยมาที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ มาดูที่เครื่องยนต์ของเขากันค่ะคันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์แบบ3สูบ 1,200 ซีซีนะคะจะเป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กที่อยากจะบอกว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะซึ่งเฉลี่ยนะคะอยู่ที่ประมาณ20 กิโลลิตรเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันแห่งยุคเลยก็ว่าได้นะคะถ้าอยากได้รถประหยัดน้ำมันเนี่ยค่ะต้องแนะนำเลยค่ะ NISSAN MARCH คันนี้ค่ะ เรามาดูราคาสำหรับคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับ NISSAN MARCH 1.2V ปี 2012 นะคะราคาของเขาค่ะอยู่เพียง 919,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ได้รถที่สวยๆแบบนี้แต่งรอบคันมาแบบนี้เลยนะคะ อ่ะสำหรับใครนะคะที่อยากได้รถคันนี้อยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ อยากจะบอกว่าใช้เงินออกรถเพียง100เดียวเท่านั้นค่ะ และสามารถออกได้ทุกสาขาอาชีพเลยนะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้ค่ะ ติดต่อเซลล์อุ้มได้โดยตรงเลยนะคะ ที่เบอร์ 0956581134 ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เซลล์อุ้มขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ